มาบอกครับผลบุญของการแชร์โดยที่ว่าพี่น้องเป็นสื่อกลางมันเนี่ยครับมันจะได้เกิดผลได้มั้งครับตอนเนี้ย
ก็ผลบุญพี่น้องที่ว่าช่วยกันแชร์ในสิ่งที่ดีๆเนี่ย
ครับ อ่า
จริงๆแล้วก็คือในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าตะอาวานูอะลันบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลันอิสมิวัลอุดวาน
อืม อืม
คือมันเป็นสองด้านนะไง
อ่า
อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าท่านทั้งหลายจงสนับสนุน
อืม
ในเรื่องแห่งความดีพี่น้องและความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
นั่นพูดว่าผลบุญในด้านตรงนี้ก็เรียกว่าสนับสนุนในสิ่งที่ดีในเรื่องการงานที่ดี นะเกี่ยวกับวิชาความรู้ศาสนา
อืม
แต่ขณะเดียวกันในด้านหนึ่งก็คือลาตาอาวานู อาลัลอิสมิวัลอุดวาน
อันอิส อืม
อัลลอฮ์สั่งว่าท่านทั้งหลายอย่ารวมมือสนับสนุน ในสิ่งที่ว่าเป็นบาป
อืม
อะไรกาในเรื่องที่ก่อให้เกิดการเป็นศัตรูกันนั้นบางอย่าง
อ่าใช่
ตรงนี้น่าคิดนะบ้านเราเนี่ย
ใช่ใช่ อะไร
ของไหนที่ว่าคนปามีรบนั้น ปามีเป็นศัตรูกันเนี่ย
อืม
ส่วนมากเราจะมีหุ้นส่วน
จอบแรงกันนะ อ่าอ่า
ช่วยไปเจ้ให้คนสักอีดตาโนได้เห็นถึงได้
อ่า ได้
มั่งใจกันอะไรแบบนี้
อ่า ได้ใบใจแต่อย่าลืมไว้นั่นคือนัก
<laughs> ไม่ใช่ ใช่
ทั้งเป็นพยาน
ใช่
เพราะว่ามันในนี้มันจะติดอยู่นานแล้วนะถึงคนอื่นมารู้กันแล้วว่าเราทำอะไรอยู่
ใช่ ใช่แต่ผลดีของการที่เราแชร์ไปนี่ก็คือพอเพื่อนได้รับรู้ ได้เห็นในสิ่งที่ดีๆถึงหลักการศาสนานี่ผลบุญเหล่านั้นจะสะท้อน
อืมอืม
ลบมายังคนเรก
อืม
นะพระธนบีบอกว่าอัดดาลูอัลันไครีกะฟาอิลิ
อืม
คนที่ชี้แนะ แนะนำ
อืม
เป็นต้นเหตุเลย
ครับ
นะบุญเรื่องแห่งความดีเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะคิดผลบุญให้กะฟาอิลิฮีนะเหมือนกับ
อืม
หรือว่า เสมือนกับผู้ที่ได้กระทำเลย
อืม
คือเขาเรียกผลบุญเทียบเท่าบางอย่าง
เทียบเท่า
นั่นไง
เราเองสมมติสองสามคนพยายามจัดรายการขึ้นมาเพื่อที่จะ เผยแพร่ให้ความรู้และการศาสนาแก่พี่น้อง
อืม
นะซึ่งพี่น้องช่วยแชร์นี้ ก็เท่ากับว่าเป็นคนที่ว่าอะไรอัดด้านลูเป็นคนค่อย
สื่อกลาง
สื่อกลางค่อยชี้แนะชี้นำเป็นต้นเหตุอะไรแบบนี้ให้ผู้อื่นได้รับรู้เนี่ยก็ได้ผลบุญเช่นเดียวกัน
อืม
ก็แสดงว่าผลบุญของการแชร์เนี่ย ก็คือพี่น้องไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมานั่งกดหาข้อมูลแค่ว่าพี่น้องคือแค่กด
ใช่
แชร์ให้กับ ทุกอย่างที่เป็นความดีที่เป็นความดีที่ว่าที่ถูกต้องใช่ครับ
ครับ
อืม
คือถ้ากับว่าพี่น้องได้ผลบุญเทียบเท่าเสมือนกับผู้ที่ว่ากระทำ
อ่า
ใช่
ครับ ครับ
แสดงว่าวันนี้พี่น้องท่านใดนะครับที่ว่ากดไลค์กดแชร์มานะกดไลค์กดแชร์มา ให้กับเพจนั้น
ครับ
ผลบุญเขาก็ เหมือนกันแต่ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้อะไรกับเหมือนแต่บอกเราเรียนมาหลาย หลายปี10 ปี20 ปีนะครับแต่คลิปพี่น้องแกกดแชร์ไปให้นี่
ครับ
นะผลบุญถึงมันไล่รินนะบอนะเพราะว่าคลิปนี้มันก็อยู่ปันนี้แหละ
ครับ
นะเป็นจริยะผลบุญจริยะ
ครับ